เวลาพูดถึงการวิเคราะห์ทางเทคนิคหรือ technical analysis เนี่ย ภาพแรกที่หลายคนนึกถึงคืออะไรครับ กราฟแท่งเทียนยุบยับไปหมด แล้วก็มีรูปแบบแปลกๆที่ต้องท่องจำใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในมุมที่ต่างออกไปเลยครับว่า จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แค่นั้น คำถามคลาสสิกเลยนะฮะว่าการวิเคราะห์ทางเทคนิคเนี่ยมันคือการมานั่งท่องจำรูปแบบกราฟเฉยๆหรือเปล่า แบบว่าต้องจำให้ได้หมดเลยนะ ทั้ง cup and handle head and shoulders double bottoms ยิ่งจำได้เยอะยิ่งเก่งจริงเหรอ บอกตรงนี้เลยนะครับว่าไม่ใช่เลย จริง ๆ แล้วหัวใจของมันเนี่ยคือการฟังครับ ฟังว่าตลาดเขากำลังพยายามจะบอกอะไรเราต่างหาก กราฟราคาเนี่ยมันก็เหมือนเป็นภาษาที่ตลาดใช้สื่อสารกับเรานั่นแหละครับ โอเคครับ ในส่วนแรกนี้เราจะไปให้ไกลกว่าแค่การดูรูปทรงบนกราฟกัน เราจะลองขุดลึกลงไปดูว่าไอ้รูปทรงต่างๆ ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันมีเหตุผลอะไรอยู่เบื้องหลังกันแน่ นี่แหละครับ คือแก่นของมันเลย พูดง่ายๆก็คือ technical analysis เนี่ย มันเป็นเหมือนเครื่องมือที่ทำให้เราเห็นภาพการสู้กันระหว่างฝั่งซื้อกับฝั่งขาย หรือก็คืออุปทานกับอุปสงค์แบบสดๆเลยนะฮะ รูปแบบต่างๆ ที่เราเห็นมันก็คือผลลัพธ์จากอารมณ์ความโลภและความกลัวของคนในตลาดนั่นเองครับ ไม่ใช่เวทมนต์อะไรเลย ทีนี้ไอ้รูปแบบกราฟพวกเนี้ยมันบอกอะไรเรากันแน่ ไม่ใช่แค่ชื่อนะฮะ แต่คือคำถามพวกนี้ต่างหากที่สำคัญทำไมมันถึงเกิดขึ้น คนอื่นในตลาดเขาคิดอะไรกันอยู่ แล้วเราจะใช้ประโยชน์จากพฤติกรรมของคนหมู่มากนี้ได้ยังไง การตอบคำถามพวกนี้ได้สำคัญกว่าการจำชื่อรูปแบบได้เยอะเลยครับ ครับมาถึงส่วนที่ สอง ซึ่งเป็นแนวคิดที่สำคัญมาก ๆ เลย อาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองการวิเคราะห์ทางเทคนิคไปเลยก็ได้ อยากให้ลองดูภาพเปรียบเทียบอันนี้นะครับ มันทรงพลังมากจริง ๆ อย่ามองกราฟเป็นเหมือน จี พี เอส ที่แบบเป๊ะๆบอกเลยว่าราคาจะไปตรงไหน ไม่ใช่แบบนั้นครับ แต่มันคือสัญญาณควันต่างหาก มันแค่ชี้ทิศทางโดยรวมให้เราเห็นเฉยๆ ซึ่งมันก็อาจจะถูกลมพัดให้เพี้ยนไปได้ตลอดเวลา เราเลยต้องใช้การตีความไม่ใช่เชื่อแบบตายตัว ใช่เลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องจำไว้เสมอว่าการวิเคราะห์ทางเทคนิค มันคือเรื่องของความน่าจะเป็นนะฮะ ไม่ใช่การทำนายอนาคต ไม่มีใครรู้อนาคตตลาดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ พอเรารู้แล้วว่าทุกอย่างมันคือความน่าจะเป็น สิ่งที่สำคัญที่สุดมันก็เลยไม่ใช่การพยายามทายให้ถูก แต่มันคือการบริหารความเสี่ยงครับ นี่คือสิ่งที่มืออาชีพเขาให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกเลย ลองดูตัวเลขนี้นะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เชื่อไหมครับว่านี่คือ win rate ที่ยังสามารถทำกำไรได้ ฟังดูแปลกใช่ไหมครับ เทรดเสียมากกว่าได้แต่ยังกำไรเนี่ยนะ มันเป็นไปได้ครับ ถ้าตอนที่เราชนะเราชนะเยอะกว่าตอนที่เราแพ้มากๆ ยังไงสุดท้ายพอร์ตก็โตอยู่ดี และนี่ก็คือที่มาของคำพูดสุดคลาสสิกที่ว่า รีบตัดขาดทุน แล้วปล่อยให้กำไรวิ่งไป มันคือหัวใจของเรื่องนี้เลยครับ ไม่ได้สำคัญว่าชนะบ่อยแค่ไหน แต่มันสำคัญที่ว่าตอนชนะน่ะกำไรมันก้อนใหญ่แค่ไหนเมื่อเทียบกับตอนขาดทุน ดังนั้นนะครับ การบริหารความเสี่ยงเนี่ยมันไม่ใช่แค่แผนสำรองเวลาเราเทรดผิดทางนะ แต่มันคือรากฐานคือเสาหลักของแผนการเทรดทั้งหมดเลยต่างหาก ที่จะทำให้เราอยู่รอดในตลาดได้ยาวๆ โอเค ต่อมาเรามาดูกันว่าเทรดเดอร์ที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขาเปลี่ยนโฟกัสจากการทายให้ถูก ไปสู่การทำกำไรได้ยังไง สิ่งที่พวกเขาทำหลักๆ เลยนะฮะ คือเรื่องของวินัย การควบคุมความเสี่ยงตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็การเลือกเทรดในจังหวะที่มันคุ้มค่าจริง ๆ ที่สำคัญคือไม่ดื้อครับ ถ้าตลาดบอกว่าเราผิดก็ต้องยอมรับ และนี่แหละครับ คือประโยชน์ที่แท้จริงของ Technical Analysis มันคือเครื่องมือชั้นยอดเลยนะ ที่ช่วยให้เราประเมินความเสี่ยงต่อผลตอบแทน หรือที่เขาเรียกกันว่า risk reward ratio ก่อนที่เราจะกดส่งคำสั่งซื้อขายซะอีก เอาละครับ พูดทฤษฎีกันมาเยอะแล้ว ทีนี้เรามาดูกรอบการทำงานที่มันเอาไปใช้ได้จริง ๆ กันดีกว่า ว่าจะเอาทั้งหมดนี้มาใช้ตัดสินใจได้ยังไง ง่ายๆเลยครับ ก่อนจะเทรดทุกครั้ง ลองถามตัวเองด้วยคำถาม สาม ข้อนี้ หนึ่ง. หุ้นตัวนี้มันวิ่งมาจากไหน เพื่อที่เราจะรู้ว่าความเสี่ยงหรือจุด cut ของเราอยู่ตรงไหน สอง. มันมีโอกาสไปได้ถึงไหน อันนี้คือเป้าหมายหรือ reward ของเรา และสุดท้ายข้อ สามสำคัญที่สุด ไอ้ reward ที่เราคาดหวังเนี่ย มันคุ้มกับความเสี่ยงที่เราจะรับหรือเปล่า แค่นี้เลยครับ ถ้าจะให้สรุปนะครับ จุดประสงค์ที่แท้จริงของ Technical Analysis เนี่ย มันคือการใช้วิเคราะห์จิตวิทยาของคนในตลาด ใช้ประเมินความเสี่ยงเทียบกับผลตอบแทน ใช้หาจังหวะเข้าออกที่ดีขึ้น และทั้งหมดนี้ก็คือรากฐานของการตัดสินใจเทรดนั่นเอง ขอฝากคำคมเท่ๆนี้ไว้นะครับ ยอมเสียความคิดเห็นแต่อย่าเสียเงิน ในตลาดอีโก้หรือความคิดเห็นของเรามันไม่มีราคาเลยครับ ถ้าตลาดเฉลยว่าเราคิดผิด ก็แค่ยอมรับแล้วจัดการความเสี่ยงไปซะ ดีกว่าดื้อแล้วเสียเงินจริงไหมครับ และสุดท้ายนี้อยากให้ลองกลับไปทบทวนตัวเองดูครับว่า ทุกวันนี้วิธีการเทรดของเราเนี่ยมันคือการวางแผนเพื่อรับมือกับความน่าจะเป็น หรือเรากำลังเดิมพันกับคำทำนายที่เราคิดว่ามันต้องถูกกันแน่คำตอบของคำถามนี้แหละครับ ที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองการเทรดของเราไปเลยก็ได้